สำบีดายสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนและก็สุหมองสุบอนมื้อนี้มามาพี่น้องมามื้อนี้ได้ของฝากจากทางบ้านพุละจากสปปลาวทางบ้านญาติพี่น้องพ่ออีพ่อแม่เพิ่นส่งลงมาให้บุละมื้อนี้ก็เลยสิมาแกงหน่อไม้ให้เบิ่งมื้อนี้โอ้ได้หลายอย่างเลย อันนี้ก็สิเป็นผักสะแงงเนาะทางล่างก็สิเป็นผักสะแงะแต่ผักสะแงะในภาษาไทยเอิ้นหยังบ่ฮู้นี่ก็เป็นหมากบวบบวบเพิ่นก็ส่งลงมาให้แล้วก็เห็ดหมากอึเพิ่นก็ส่งลงมาให้เพิ่นละนี่เป็นน้ำยานางที่ไรเดอร์ได้ปั่นไว้แล้วนี่ก็ต้มน้ำให้เดือดเลยลองเลยพี่น้องมาลงมือกันเลยต้มน้ำเดือดที่ปั่นน้ำยานางไว้แล้วแล้วก็เอาหน่อไม้ลงหน่อไม้นี่เพิ่นก็ต้มมาให้แน่แล้วก็เลยสิต้มจืดแล้วนี่ก็เป็นจิรอจิรอหน่อยนึงพี่น้อง <laughs> จิรอหน่อยนึงบ่หลายปานใดจิรอนี่เป็นของที่บ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่ามันอาจสิหายากทางเพิ่นนะนี่ก็เป็นบวบที่เตรียมไว้เนาะอ่ะพอเดือดแล้วก็เอาลงเลยสิ่งที่ตามด้วยบวบตามด้วยเห็ดนี่คือหลายอย่างนะขนาดไรเดอร์เว้าไปยังไรเดอร์ยังคิดอยากน้ำลายแบบยังไหลตามนี่บ่บ่ได้เฮ็ดคลิปกินในเบิ่งได้แม่นเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่าเป็นแกงพุ่นละเพิ่นฝากมาแต่บ้านนี่ก็แกงเสร็จเรียบร้อยหน้าตาสิออกนี่เรียบร้อยที่เทไปกำลังกำลังข้นๆเหนียวๆแบบข้าวเบื่อหลายๆนะแบบมาข้นๆกันนี่เราจะมาใส่พวกผักสะแงงผักสะแงะอ่าตอนนี้พวกผักสะแงะนี่ภาษาไทยเอิ้นหยังอันไรเดอร์ก็บ่ฮู้เด้อต้องไปหาเอาเองนี่เป็นผักสะแงะให้มันความหอมบ้านเฮาเนี่ยความหอมแต่บางคนก็ขิวฉุนกินบ่ได้นี่ก็ลงเป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่น้ำก็ใกล้เดือดแล้วจิรอก็ลงเลยเอ่อพอเอาต้มหน่อไม้จืดต้มหยังจืดเรียบร้อยเฮาก็สิเอาลงไปเลยโดยถ่าแต่น้ำเดือดอย่างเดียวนี่หน่อไม้ก็สิเป็นหน่อไม้ไร่พี่น้องเดี๋ยวนี้บ้านเฮาหน่อไม้หน้าหน่อไม้แน่ช่วงนี้หน่อไม้มันหาง่ายแน่เพราะมันยามนาเด้หน่อไม้มันเริ่มป่งบางคนก็มีหน่อไม้ผบ้านบางคนก็มีหน่อไม้หน่อไม้จังไผ่นี่นี่ก็เสร็จเดือดผัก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 จิโร่กันเลย <laughs> จิโร่หน่อยบ่หลายเด้อจิโร่เด้อจิโร่หน่อยบ่หลายโอ้ยเว้าอะไรน้ำลายก็แตกโชกโชกโชกอยากนำนี่ก็พุ่นแหละก็บกขอบใจเพิ่นฝากลงมาให้อยากให้ลูกหลานได้กินนี่ก็เป็นแกงหม้อใหญ่พี่น้องเพราะว่ามันหลายคนคนในห้านคนในห้านก็พ่อคนนั้นก็อย่างละนิดอย่างละน้อยแม่คนนี้ก็อย่างละนิดอย่างละน้อยก็หลายอย่างพี่น้องเป็นแจ่วปูแจ่วปลาแจ่วกระปูแบบกัดเพิ่นก็เข้าใจอ่ะเพิ่นฝากลงมาอย่างละนิดอย่างละน้อยอ่ะกินนำกันนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ยหน่อไม้นี่แบบแหนงแบบ พอแกงไป ยำแซ่บกรุบกรับกรุบกรับนู่น ไลเดอร์อยากให้ได้ยินเสียงเดือดเด้พัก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 ไปนี่แต่ไลเดอร์เปิดบ่ได้เพราะไลเดอร์เฮ็ดงานอยู่มันเป็นวูดเนาะอยู่ในห้างมันวูด แฮงกันเลยบ่สามารถที่แบบสิถ่ายแบบ ไลเดอร์ก็เลย ลองมาตัดเอาตัดคลิปเอานี่ก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ย พี่น้อง
อ้าวอันนี้ก็เตรียมเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นปลาดุกย่างปลาดุกปิ้งเด้อปลาลีปลาต้อนเด้อทางบ้านเฮาฝากออกมา นี่สีหน้าไอ้หนวดเพิ่นว่าหิวข้าวขอคำแรกแหกมานก่อนเพิ่นว่า <laughs> คำแรกแหกมานก่อนอ้าวขอบอกขอบใจทางบ้านเด้อพ่อแม่ปลาดุกถึกต้อนถึกลีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี